โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโอ้ใหญ่มาก โดนทั้งคู่เลย นี่กูหลุดละ ไม่เป็นไรมายังอยู่มายังอยู่ตีเข้าไป
โดนครับ
โดนแล้วอ๋อพี่ก็โดน ไอ้ไม่โดน
ตามมาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอ้ยชนะไม่เป็นไรเอาไหม นี่ครับ ปาสนาครับผม Micro Spoon สีเงิน
เงิน
กินคู่เลยครับตอนนี้กำลังกินแล้วข้างหลัง โอเคเดี๋ยวปล่อยเลยนะปล่อยคู่เลย
บ๊ายบาย พบกันใหม่
บายบายโดนแล้วโดนแล้วครับ
ได้กด โอเคตรงนี้
แป๊บนึงกำลังกินเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนี้ เอาสาย เอาโดนเยอะโดนเยอะ อัดกันมั่วเลยฮะอันนี้กัน อันนี้กินอีกแล้ว
กดตรงนี้กันคน ข้างหน้าข้างหน้า นี่ถ่ายทางนี้ดิ
โอเค สนุกสนานกันเลยเอามาเก็บมาก่อน
โคสปรูนะครับสีเงิน
นี่ฮะ นี่เลย นี่เลยนี่เลย ทีมเยือนครับทีมเยือนทีมเยือน โอเคครับครับเลยกินเลย
โอเคครับ